ก็สวัสดีครับ ก็มี ข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นะ เป็นสูตรของ แอด ท่านหนึ่งนะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ พูดว่าไปยังไงก็เป็นสูตรฟันปลานะจับ ดูดีๆเนี่ยก็ มีโอกาสเช่นกันนะเลขนี้ชุดนี้ก็มีเลขคำว่าเลขสวยอยู่เช่นกันนะก็ดูกันไปนะครับเดี๋ยวถ้ามันเข้านะครับ ผมจะมาบอก แนะนำวิธี คิดวิธีทำยังไงนะครับนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือสีแดงเนี่ยคือผลรางวัลนะครับ ส่วนแถวที่2เนี่ยคือผลบวกมาแล้วนะครับ แล้วก็บวกนะแล้วก็บวก7คงที่ตัวเลขลับที่ได้ก็มี ย้อนหลังออกมาที่เริ่มต้นคำนวณจาก417นะครับเนาะก็มี3 4 5 3 4 5นะครับในงวดต่องวดนะ ดูแบบรวบๆนะครับนะเอาแบบรวบๆนะ ก็มาดูกันนะครับนะมาดู ในข้อมูลข้อแรกเนี่ยอันนี้เป็นสูตรที่1นะครับ ลักษณะของตัวเลขนะจะเป็นฟันปลานะครับนะก็ดูอย่างเอา417มาคำนวณนะครับนะ เอา417มาคำนวณนะครับเพราะออก652นะ ก็เป็นเลข5นะครับ ต่อมานะครับก็ได้เด่นที่345นะครับเพราะว่าออก873ก็เข้าไปที่เลข3นี่นะครับมันจะเป็น แบบนี้นะครับนะดูกันไปก่อนนะครับ ต่อมาก็เป็น907นะครับก็เป็นเลข9นะเป็นเลขเด่นนะครับนะ ไม่ได้ว่าให้ปักหลักหรือตายตัวนะครับนะมาได้ทุกหลักนะครับแล้วทีนี้ในงวดต่อมาก็เป็น906ก็เป็นเลขที่9อีกนะ นี่นะครับลักษณะของมันคือเป็นฟันปลานะครับนะสูตรที่1เนี่ย มันก็เป็นฟันปลาดูดีๆดูตามลูกศรนะครับมันเป็นฟันปลานะ เพื่อนๆนะดูมันลักษณะเป็นฟันปลาดังนั้นในงวดนี้ของงวดนี้มันก็จะตกอยู่ที่ เลข9เช่นกันนี่ ถ้าอะไรเป็นฟันปลาก็จะเป็น9นะก็เป็นตัวนี้นะครับนะดังนั้นทางกรณีก็คือผมจะให้เด่นไปที่9ก่อนตัวแรกนะครับนะ สูตรนี้ก็บอกว่ามันเป็นฟันปลา จับตัวจุดคือเป็นฟันปลานะครับนะอันแรกเนี่ยคือเด่นที่9ก่อนนะครับนะ เด่นที่เลข9ก่อนนะครับไปดูสูตรที่2ทีนี้ เดี๋ยววิธีคิดวิธีการคำนวณผมจะมาบอกอีกทีงั้นเราไม่ต้องไปสนใจตัวนี้ครับถ้ามันเข้าเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ดูนะจะแจกทำให้ดูนะครับนะจะแจกและจะทำให้ดูแต่ให้เพื่อนดูมา ดูจุดนี้นะครับนี่ฮะ ที่ผมทำ ลูกศรให้เนี่ยนะครับ ให้มาดู นะครับ ผลลัพธ์ของมันนะครับ และตัวเลขที่ได้ทั้งหมดมันเป็น3ตัวนะครับเป็น3ตัว3ตัวแล้วมันเป็นฟันปลานะครับ เลขที่มันได้มาเป็นฟันปลานะครับดูจากตัวนี้มันเป็นฟันปลาเฉียงเฉียงเฉียงตัวนี้ก็มาเฉียงตกที่เลข9นะครับไปดูส่วนสูตรที่2นะครับไปดูสูตรที่2นะ นี่สูตรที่2นะครับ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสูตรวิธีคิดคำนวณมาให้อันนี้คือผลลัพธ์ แถวเนี้ยนะคือผลลัพธ์ ที่ได้มาแถวแรกแล้วก็ยืดตำแหน่งนะครับมันก็ได้ทั้งหมด3ตัวมันก็เป็นฟันปลาเหมือนกันนะครับดูดีๆนะ เพื่อนๆนะ เด่นแถวแรกเนี่ยก็จะเป็นฟันปลาเหมือนกันอ่ะดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นฟันปลา ไปทางนี้นะครับนะ อ่ะก็คือตัวนี้ก็จะเด่นที่0นะครับนะ อันนี้ผลมาเริ่มคำนวณมาจาก417นะครับอันนี้ส่วนตัวแถวชุดนี้เหมือนกันก็จะเป็นฟันปลามีงวดหนึ่งที่ มันน่าไปเป็นฟันปลาที่เลข4นะครับแต่มาเลข6นะดังนั้นงวดนี้ มันถ้าไม่เรียงมาอยู่ที่987ก็ต้องย่อมที่จะ ไปที่เลข7ถ้าเป็นฟันปลาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ หวยมีโอกาสกลับมาได้ตัวเดิมนะครับมีโอกาสกลับมาได้ตัวเดิมนะตัวนี้ก็จะเป็นที่7นะครับนะครับก็จะเป็นที่เลข7นะครับนะ ผมให้สูตรที่2นะครับนะสีแดงๆเนี่ยคือ สีแดงๆเนี่ยคือผลรางวัลนะครับนะเริ่มคำนวณจาก4 1 7อันนี้ก็เป็นผลรางวัลใช่ไหมให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เห็นไหม6มันจะเริ่มมาจากแตะตรงนี้อ่ะ6แล้วก็5นะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะมานี่นะครับ แล้วก็มาตัวนี้อ่ะ มันก็จะมาจบอยู่ที่ ลักษณะฟันปลาเช่นกันทั้งหมดเลยนะครับนะ อ่ะแล้วเราสูตรแรกเราได้9เนาะ เนี่ยสูตรแรกเราได้9นะครับสูตรที่2ได้0และ7นี่อ่ะ ไว้มีโอกาสมาตัวเดิมนะครับมีโอกาสกลับมาตัวเดิมนะไปดูในส่วนของสูตรที่3นะ สูตรที่3นะครับ เป็นยังไงก็เป็นฟันปลาเหมือนเดิมครับอ่ะทีนี้ฟันปลาจะมาทางนี้หรือเปล่านี่7นะ อ่ะถ้ามันเป็นฟันปลาก็คือเลข7นะครับอันนี้เป็นสูตรเด่นนะครับเด่นเลขเด่นของแต่ละงวดนี้652นะ ก็เข้าไปที่เลข5นะครับ แล้วก็เป็น873ผิดไป1งวดนะจากนั้นก็มาเลข7แล้วก็ เลข0นะครับ00เนี่ยก็ไปเข้าหลัก10แต่ตัวนี้ไม่มีแต่ก็เข้าเลข6นะครับตัวนี้ก็เด่นอยู่ที่9กับ0ก็มี7นะครับ นะ ให้ดูผลลัพธ์ไปที่ ฟันปลาครับให้ดูเราเป็นลักษณะของฟันปลานะครับจะเข้าใจนะ ถ้าฟันปลาลงมาก็จะเป็นเลข7ในงวดนี้เอาทีนี้เดี๋ยวกลับไปดูในส่วนของตัวเลขที่ผมเขียนสรุปให้อยู่ตรงนี้นี่นะครับนี่ มันอยู่ตรงนี้นะครับนะ สูตรแรกนะ ผมให้เด่นไปที่9เนาะ สูตรที่2เนี่ยนะครับนะ มันมีอยู่ที่0 1 2และ อะไรวะ ลืม0และ7นะครับถ้ามันเป็นฟันปลานะก็เป็น0และ7นะครับ ทีนี้ มาดูในหลักเลขเด่นสูตรการคำนวณนะครับ2ตัวนะพันบวก10นะครับเอาหลักพันไปบวกหลัก10บน ไม่ใช่บวกนะเลขหลักพันและเลขหลัก10บนคือเลขเด่นคือ9กับ0นั้นก็มีโอกาสมาได้นะครับส่วนอีกหนึ่งสูตรเอาหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างนะครับได้เด่นตัวเดียวเลยคือเลข3อ่ะ เมื่อมี9กับ0เราก็จะแยกกันออกมาในลักษณะนี้ ตัวนี้ก็จะมี5 6นะครับนี่ จับไปที่5นะ วางไว้ที่5กับ6นะครับนะถ้าเขามาในฟันปลา ในฟันปลาสูตรที่3นี่ผมให้เด่นเลขอะไรวะ ฟันปลาสูตรที่3ผมให้ไปที่เลข7เหมือนกันอ่ะจับไปอย่างน้อยก็จับไป3ตัวตัวที่3เนี่ยคือเลข3คือตัวนี้อ้าว ทีเนี้ยครับดังนั้นในสูตรนี้ เลขที่น่าจะเด่นที่สุดนะครับนะ ก็คือเลข7นะครับอ่ะงั้น เด่นบนนะครับ ผมให้ที่เลข7นะสำหรับงวดนี้นะครับของวันที่25นะครับ66อ่ะ ผมให้ตัวเด่นอยู่ที่เลข7นะครับนะทีนี้จะมาจับคู่ใช่ไหมครับ ก็จับโยงมาเลยนะเพื่อนๆนะ905นะครับ906 907 90และ34ไม่มานานแล้วนะครับแอดเลยเอาออกเนาะ แอดเลยเอาออกนี่มันก็จะได้905 906 907 903นะครับแล้วก็เป็นนะครับ975นะครับ976 977แล้วเป็น973นะครับนะจับดินอยู่ที่เลข7นะครับนะ ถ้ามันไม่มาเลขหามนะ ถ้าไม่มาเลข7 2ตัวถือว่าโอเคเลยครับอ่ะถ้าเราตัดออกตัวหนึ่งนะครับนะ เนี่ยเป็นที่7อยู่แล้วก็จะเป็น905นี่ผมก็จะวงให้นะครับ ขีดเส้นใต้ให้906เนี่ยนะครับ907มาแค่ตัวเดียวพอ903นะครับ นะแล้วก็เป็น975 976แล้วก็เป็น973นี่อยู่แค่นี้เองตัวเด่นอยู่ทั้งหมดอยู่แค่นี้นะครับทั้งหมด5ชุดนะ จับ2ตัวนะครับ จับไว้ที่เลข7นะยืนเด่นที่เลข7ก็คือจับ7ไว้นะครับ7 7 0 7 9 7 5 7 3 7 6นะครับนะ ในส่วนของ2ตัวบนนะครับนะ3ตัวผมให้ ตามนี้นะครับคุณคิดว่าสวยไหมนะครับนะ นี่คือสูตรเลข3ตัวนะก็มีขอบคุณแอดมินนะครับที่เอาข้อมูลมาให้ดูมาให้ผมนั่งคิดเช่นกันนะก็คิดนานอยู่นะสูตรนี้3วัน4วันนะมานั่งแปลวิธีการของมันนั่งจับทางตัวเลขของมันนะครับนะถ้าจับ2ตัวนะของเรามันดับหลักหน่วยบนที่เลข7นะครับนั้นก็ ผมจะดอกจันอีกหนึ่งทีอ่ะมันก็จะเหลือเป็น ที่ วงไว้ก็แล้วกันนะครับนี่906นะครับ ดับ อันนี้ก็ดับ758ดับ อันนี้ก็ดับในเลข0 73 76ดับของเราอยู่ที่เลข0และเลข3ดับ10บนหลักหน่วยดับเลข7มันก็เหลืออยู่แค่ 975 976 973 ใช่ ใช่แล้วนะครับ นี่คือ 973 975 76 นะ ผมจะให้เครื่องหมายถูกก็แล้วกัน จะได้ไม่สับสนนะ อ่ะ นี่ตัวเด่นก็คงจะตกอยู่ที่ 3 ตัวเนี่ยครับ 975 976 973 นะครับ นะ ตามที่วงนี่แหละนะครับ ตัวเด่นสุดนะเพื่อนๆนะ ก็ให้เพื่อนๆดูเอาไปเป็นแนวทางนะครับนะ สามตัวเนี่ยจะเลขสวยหรือไม่นะ สูตรนี้นะครับ ใครว่าเยอะ 1 2 3 4 5 6 7 นะ ทั้งหมด 7 ตัวก็ถือว่าใครว่าเยอะก็แค่ผ่านนะครับนะ หากใครคิดว่ามันน้อยตัวมากแล้วที่ผมวงให้เนี่ย ที่แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกให้ในสามตัว สามคู่นะครับ มี 973 976 975 นะครับ ใครคิดว่าจะเป็นไปตามที่ผมคิด หรือว่าคุณจะจับคู่นอกเหนือหรือวิธีคิดอื่นแบบอื่นก็ได้เนี่ย ผมก็ให้สูตรไปแล้ว 789 012 789 567 90 กับ 3 คุณลองจับตัวเลขเด่นมาใส่กันดู มันเด่นสุดอยู่ที่เลข 7 นะครับนะ จับหักบวกลบไปแล้ว แล้วก็เป็นเด่นที่เลข 0 นะครับ นี่ก็ 0 นะ 0 9 9 ก็มี 3 ตัว แต่ผมให้เด่นที่ 7 นะครับ ให้เด่นที่เลข 7 ไว้นะครับนะ เพราะว่า 9 ก็ หรืออาจจะกลับมาอีกครั้งก็ได้นะครับนะ แล้วก็ลองนะครับ ตัวรองคือ 9 นะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ก็เป็นไปตามนี้ครับ เด่น 7 รอง 9 นะครับ 905 906 907 903 975 976 973 ถูกใจตัวไหนก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบาๆดูนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็ขอกล่าวคำว่าโชคดีนะครับ ในวันพรุ่งนี้เราฟังผลกันครับกับ 4 โมงเย็นนะ ก็ไปหาสลากลอตเตอรี่กันไว้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ